อัปเดตการดูแลรักษาพลายถั่วต้ม วันนี้พลายถั่วต้มเปลี่ยนจากจุดเดิมห่างออกไปมากพอสมควรเลยครับ จุดเดิมมีช้างตัวใหม่แอบอยู่หนึ่งตัวครับ แต่แค่แอบยืนมองครับ เขาไม่ได้รบกวนอะไรทีมงาน แต่ยังวางใจไม่ได้ครับ พี่จันก็เลยเอาโดรนขึ้นบินสำรวจพื้นที่ก่อนเข้าดำเนินการครับ โอเคครับ ในระยะการทำงานไม่เจอโขลงช้างครับ เจ้าหน้าที่จึงเริ่มเดินเท้าเข้าป่า เดินเลียบร่องน้ำเข้าไปครับ
What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
พักใหญ่เจอหัวเหม่งใหญ่ๆซ่อนอยู่ครับ เนียนมากเลยครับ ไม่ใช่หัวของใครหรอกครับ หัวของเจ้าถั่วต้มนั่นแหละครับ เหตุที่ถั่วต้มต้องแอบแบบนี้ พี่จันบอกผมว่าในพื้นที่ตอนนี้เนี่ยอากาศร้อนมากเลยครับ ไม่มีแม้กระทั่งลมพัดผ่าน ช้างเลยทนไม่ไหวครับ เข้าไปหลบอยู่ในพุ่มไม้ใกล้ๆแหล่งน้ำครับ อีกอย่างหนึ่งการซ่อนตัวอยู่ใกล้แหล่งน้ำ เขาสามารถลงไปนอนแช่ในน้ำได้น้ำเย็นสามารถลดความเจ็บปวดจากการบาดเจ็บได้ครับ
ไปข้างบนไปข้างบนนู้นได้ไหม เห็นนะครับ
ทุกคนครับ พอพายถั่วต้มเห็นคน อาการหวาดระแวงยังมีอยู่นะครับ
มันนอนอยู่สิ
ตอนนี้ทีมเจ้าหน้าที่พยายามจะเอาอาหารไปวางไว้ให้ด้วยนะครับ เผื่อว่าเขาจะเปิดใจและเข้าใจว่าเรามาดี เขาจะยอมกินครับ
เอามันก็กลัวตายก็เนี่ยงูกัดมันก็ตายเนาะ
ต้องพยายามกันต่อไป สู้ๆนะครับทุกคน สู้ๆนะถั่วต้ม